หากกล่าวถึงเบนเบิร์บ FC ชื่อนี้คงไม่คุ้นหูคนฟุตบอลเท่าไหร่ครับ ซึ่งก็ไม่แปลกหรอก เพราะพวกเขาคือสโมสรกึ่งอาชีพในย่านโกแวน เมืองกลาสโกว์สกอตแลนด์ ปัจจุบันโลดแล่นดิวิชั่น 7 ลีกสกอต นักเตะในทีมทั้งหมดต่างก็เป็นแข้ง no name เล่นบอลควบคู่กับทำงานประจำ เพราะค่าเหนื่อยจากฟุตบอลอย่างเดียวไม่พอเลี้ยงชีพ มีรังเหย้าชื่อนิวทินโทพาร์คความจุประมาณ 1,000 ที่นั่ง ให้อารมณ์เหมือนทีมท้องถิ่นนอกลีก ที่พบเห็นได้ทั่วไปตามระบบพีระมิดชั้นล่างๆ มองผ่านๆเบนเบิร์บก็ถือเป็นสโมสรรากหญ้า ทีมใกล้บ้านให้คนในชุมชนได้มีกิจกรรม ออกมาจิบเบียร์เชียร์บอลด้วยกันทุกวันเสาร์อาทิตย์ พวกเขาไม่ใช่ทีมในกระแส ไม่ใช่สโมสรโด่งดังที่สปอตไลท์จะส่องไปถึง หากแต่นั่นไม่ใช่กับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ตำนานบรมกุนซือผู้มีความผูกพันอย่างลึกซึ้งกับเบนเบิร์บ FC ใช่ครับ ก่อนจะกลายเป็นอเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ ครั้งหนึ่งป๋าเคยมีรากเหง้า ร่วมกับสโมสรเบนเบิร์บชนิดใครหลายคนไม่เคยรู้มาก่อน โดยความที่เกิดและเติบโตในย่านโกแวนเมืองกลาสโก ใกล้กับที่ตั้งสโมสร เบนเบิร์บจึงกลายเป็นทีมฟุตบอลทีมแรกๆ ที่เด็กชายอเล็กซ์ เฟอร์กูสันรู้จัก ป๋าเคยเปิดเผยว่าในวัยเด็ก แกกับพ่อมักไปยืนเกาะรั้ว ดูเดอะเบนส์ลงแข่งบ่อยๆ ช่วงเวลาดังกล่าว นอกจากจะเป็นโมเมนต์ให้เด็กผู้ชายคนหนึ่งได้ดูบอลติดขอบสนาม ใช้เวลาร่วมกับพ่อแล้ว นั่นยังเป็นจุดเริ่มต้นของอเล็กซ์ เฟอร์กูสันกับกีฬาฟุตบอลด้วย ที่น่าสนใจคือตัวแกเองยังเคยเป็นเด็กฝึกในทีมเยาวชนของเบนเบิร์บช่วงสั้นๆ ราว1ปี ก่อนจะแยกย้ายไปเติบโตเป็นนักเตะอาชีพในเวลาต่อมาครับสำหรับเบนเบิร์บ FC นี่อาจไม่ใช่สโมสรที่ปรากฏในอัตชีวประวัติของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เหมือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรืออเบอร์ดีนที่แกเคยสร้างชื่อสมัยหนุ่มๆ หากแต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ คือทีมบ้านเกิดอย่างเดอะเบนส์เปรียบเสมือนเบ้าหลอมแรกให้เด็กผู้ชายที่ชื่ออเล็กซ์ เฟอร์กูสันหลงรักฟุตบอลแบบถอนตัวไม่ขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างเซอร์อเล็กกับเบนเบิร์บถูกบ่มเพาะมายาวนานหลายทศวรรษ เพราะงั้นไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ทุกวันนี้เซอร์อเล็กอายุ 83 แต่ป๋าแกไม่เคยลืมเบนเบิร์บ FC เลยสักครั้ง ยืนยันด้วยความเคลื่อนไหวล่าสุด ที่เบนเบิร์บต้องบุกไปเยือนวิกอะคาเดมี่ในฟุตบอลถ้วยสกอตติชคัพรอบ 2 วันเสาร์หน้า ปัญหาคือเดอะเบนส์ต้องเดินทางจากตอนใต้ขึ้นเหนือสุด ไปกลับ 600 ไมล์หรือกว่า 965 กิโลเมตร ใช้เวลา 6-7 ชั่วโมงเพื่อไปถึงจุดหมาย หากเป็นสโมสรฟุตบอลระดับท็อป เจอโปรแกรมเล่นเป็นทีมเยือนแบบนี้ พวกเขาต้องเดินทางล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 วัน ให้นักเตะได้เตรียมความพร้อม พักผ่อนฟื้นฟูร่างกายเต็มที่ เพื่อไม่ให้เกิดอาการเหนื่อยล้าจากการเดินทางก่อนลงสนาม อย่างไรก็ตามเบนเบิร์บไม่ใช่ทีมเงินถุงเงินถังขนาดนั้น แพลนเดิมที่พวกเขาวางไว้ คือการออกเดินทางช่วงเช้าตรู่ของวันเสาร์เพื่อไปถึงสนามวิกอะคาเดมี่ตอนเย็น แล้วลงแข่งช่วงค่ำเลย นึกภาพตื่นแต่เช้านั่งรถบัสครึ่งวัน แล้วต้องแข่งบอลต่ออีกเกือบ 2 ชั่วโมงนี่โคตรสู้ชีวิตเลยนะ เอาจริงถึงวันแข่งไม่ต้องคาดหวังหรอก ว่าทีมจะทำผลงานได้ดีหรือชนะคู่แข่งไหม เพราะแค่ลุ้นให้นักเตะเล่นครบ 90 นาทีก็เก่งละ แน่นอนว่าเบนเบิร์บไม่มีทางเลือกอื่นครับ ครั้นจะเดินทางล่วงหน้าไปก่อนแล้วค้างที่โรงแรมสักคืนสำหรับทีมกึ่งอาชีพ พวกเขาไม่มีงบประมาณมากพอให้ทำแบบนั้น สิ่งที่พอจะทำได้คือก้มหน้ารับชะตา แล้วเดินทางขึ้นเหนือสุดสัปดาห์หน้าตามโปรแกรมบอลถ้วย ทว่าท่ามกลางความเป็นไปที่เกิดขึ้น ดูเหมือนหลายสิ่งอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อเรื่องทั้งหมดไปเข้าหูเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ทันทีที่ทราบปัญหาของเบนเบิร์บป๋าก็ยื่นมือเข้าช่วยทีมรักวัยเด็กแบบไม่ต้องคิด มีรายงานว่าเซอร์อเล็กตัดสินใจบริจาคเงินราว 10,000 ปอนด์ตีเป็นเงินไทยประมาณ 400,000 กว่าบาท ให้เบนเบิร์บนำไปจ่ายค่าเดินทางและที่พักสำหรับนักเตะและสตาฟทั้งทีม เมื่อได้งบมา support ตรงจุดนี้เดอะเบนส์ก็เตรียมเปลี่ยนแผน จากที่ต้องเดินทางไกลวันแข่งแทบไม่ได้พัก พวกเขายืดหยุ่นปรับตารางเป็นล้อหมุนวันศุกร์ได้พักผ่อนนอนเต็มอิ่มหนึ่งคืน แล้วค่อยลงสนามแบบเต็มร้อยค่ำวันเสาร์ มองในมุมเซอร์อเล็กเงินหมื่นปอนด์อาจไม่ได้มากมายเกินกำลังป๋า การช่วยเหลือทีมวัยเด็ก ถือเป็นการแสดงน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ ที่แกพอจะแบ่งปันได้ แต่สำหรับเบนเบิร์บ FC ตำนานโลกฟุตบอลอย่างเซอร์อเล็ก ยื่นมือช่วยพวกเขาขนาดนี้นี่โคตรยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยความหมายเลยนะ ว่ากันว่าหลังทราบเรื่องนักเตะสตาฟเบนเบิร์บพากันขอบคุณและยกย่องเซอร์อเล็กด้วยความปลาบปลื้ม อันที่จริงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ป๋ากลับมา support สโมสรบ้านเกิดของแกครับ ย้อนกลับไปราวปี 2003 เบนเบิร์บเคยประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนัก ตินโตพาร์คสนามเหย้าเก่าถูกรื้อถอน สโมสรเกือบล้มละลาย ท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้น พวกเขาก็ได้เซอร์อเล็กนี่แหละ เข้ามาช่วยสนับสนุนทางการเงิน และเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการช่วยฟื้นฟู พยุงทีมกลับมายืนได้ด้วยลำแข้งตัวเองอีกครั้ง ไม่นานนักเบนเบิร์บก็มั่นคงพอจะสร้างสนามแห่งใหม่ ก่อนจะเปิดใช้นิวตินโตพาร์คในปี 2015 จากตรงนั้นไทม์ไลน์ใกล้เคียงกันราวปี 2012 มีรายงานว่าเซอร์อเล็กซ์เคยเรียกเบนเบิร์บ FC ว่า real club หรือสโมสรฟุตบอลที่แท้จริงในจดหมายฉบับหนึ่ง นั่นแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกผูกพันอย่างลึกซึ้ง ที่ป๋ามีต่อสโมสรแห่งนี้ไม่เสื่อมคลาย หรือจะล่าสุดไม่กี่วันก่อนเซอร์อเล็กซ์ยังแวะเวียนเข้าไปเยี่ยมเบนเบิร์บพร้อมพูดคุยถ่ายรูปและนั่งกินพายร่วมกับสมาชิกของสโมสรอย่างเป็นกันเอง กล่าวคือแม้จะผ่านมาหลายปีแล้ว แต่แกก็ยังติดต่อให้ความสนใจเบนเบิร์บอยู่เสมอสำหรับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เรื่องราวระหว่างแกกับเบนเบิร์บป๋าพิสูจน์ให้เห็นว่าวันหนึ่งต่อให้เป็นตำนานกุนซือผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่เคยลืมรากเหง้า สถานที่เล็กๆ เปรียบเสมือนครูคนแรกของแกครับ เช่นเดียวกับเบนเบิร์บ FC ที่แม้จะเป็นทีมกึ่งอาชีพ ไม่มีประวัติศาสตร์มากมายบนสารบบลูกหนัง ใครจะคิดล่ะว่าสโมสรแห่งนี้จะเคยเป็นจุดเริ่มต้นให้เด็กชายอเล็กซ์ เฟอร์กูสัน มายืนกอดรั้วดูบอลกับพ่อของเขาเมื่อหลายสิบปีก่อน และทั้งหมดคือ The Moment ฟุตบอลชั่วขณะหนึ่ง เพราะฟุตบอลอยู่กับเราทุกชั่วขณะ